พี่น้องพูดอะ เพื่อสิจับได้แต่ละตู้หนีบมือพร้อมพูดอะพี่น้อง ชีวิตคนบ้านๆสาวไทยบ้านทำได้ทุกอย่าง เป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้าต้องเฮ็ดได้เบิด จะเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเพิ่นว่าเนาะ <laughs> บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอี สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสวัสดียามกลางคืนมื้อนี้สาวไทบ้านกับหมู่ กับแฟนหมู่พากันมาไต่อีกระปูสิไปดองพี่น้องเบิ่งได้บ่เบิ่งดูได้บ่ได้บ่ได้บ่พี่น้อง
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
จกจกจก ได้บ่เธอ
โอ้ขาขาดจ้าขาขาดจ้า
<laughs> มือขุดเถอะตัว
ขาขาดจ้า
ดังๆมาขุดให้แม่สิ
ได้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 
เดี๋ยวนี้ได้แม่ดังขุดให้แม่สิเจ้าดังกับมาน้ำตามเคย
นี่ไง ตัวแรกของ
ตัวแรกของพวกเราได้แล้ว
นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
นี่พูดอะ พูดอะตัวพูดเจ้าดังๆกับมาน้ำพี่น้องตัวแรกได้แล้วไปไปพี่น้อง มาหาจับปูช่วงนี้ฝนบ่ตกหลายมือห่อนแล้วพี่น้อง
เขา
ก็เลยพัก
ไปหอดขุนเนาะ เขาสิมายางหรอยางสีเดือนนี่
เพื่อสิว่าให้เฮามันมานํกันเห็นปะ
มองมันมีน้ำมีน้ำ
เห็นปะ เจ้าดังๆหาหยังบ่พี่น้องพุ่นพุ่นดมพุ่นพุ่นเจ้าดังๆพุ่น พี่น้องตัวนึง เห็นบ่พวกเจ้าเห็น พี่น้อง นี่ ไปตัวตัวนึงตัวนี้หน่อย นี่ตัวแรก ตัวแรกของสาวไทบ้านพี่น้อง นี่ตัวแรกของสาวไทบ้าน ไปไปต่อพี่ พี่น้องตัวนึงอีกตัวนึงนี่ตัวนึงพี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่ตัวนึงนี่อีกตัวนึง อีกกระปูได้อีกกระปูตัวนึง พี่น้อง เจ้าเห็นบ่คุณคุณเจ้าเห็นบ่น่ะน่ะตัวนึงไปแล้วพี่น้องเจ้าได้ทันบ่ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่นี่อีกตัวนึงพี่น้องอีกตัวนึงนี่เออ ได้อยู่สองตัว ต้องเบิ่งดีๆพี่น้องเบิ่งบ่ดีมองบ่เห็น โอ้ผุนตัวนึงอยู่ผุน ให้พี่น้องไปไปแคบอีกต่อ ตีลังกาลงนี่ซะโทรศัพท์ข้างอีกรอบสองซะพี่น้องเอ้ย ทางเขือเครื่องสุดท้ายแล้ว เบิ่งตัวนึงแล้วพี่น้องเด้อนี่เจ้าเห็นบ่นี่นี่ สามตัว สมเพชรต้องเบิ่งดีๆเถอะ สามตัวพี่น้องสามตัว กำอยู่มือสาวที่บ้านสามตัว มวนมวนพี่น้องมาจับปูนกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปดอง ดองแล้วเฮ็ดย่ำปูคนว่าแซ่บอยู่ที่พี่น้องโอ้มีตัวหนึ่งพี่น้องค่ะ มาจะเบิ่งในมือข่อยสามตัวอีกตัวที่สี่ ได้สี่ตัวพี่น้องอยู่มือข่อยสี่ตัวในถุงอีก มามามา พี่น้องมาเบิ่งปลาขวัญลูกพี่น้องเจ้าพวกเจ้าเห็นบ่ปะปลาซิวนะพุ่นปลาซิวพุ่นพี่น้อง พุ่น มึงดูปลาซิวปลาซิวหน่อยเต็มปลาขวัญ มึงดูนกมากินมัน มึงดูพี่น้อง พูดปลาซิวพูดซุ่มมือเจ้าเห็นบ่แตกสวดๆอยู่มึงดูปลาซิวโหปลาขอนปลาตายตั้งหลายตัวนี้พี่น้องเบิ่งเพียปลาปลาซิวเต็มเลยว่ะพี่น้องเอ้ยปลาขอนน้ำมันแห้งช่วงนี้น้ำแห้งเขาเจ้ามาหาส่อนนี่พี่น้องเลยตัวหนึ่งแล้วนี่อีกระปูตัวหนึ่งพี่น้องนี่จะเห็นบ่นี่มันหลีอยู่นี่นี่ได้อยู่พี่น้องนี่เด้ได้กระปูโทรศัพท์เครื่องในสิอาคลิปเท่าไหร่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นแรงกำลังใจให้ในเด้อเธอสิได้แต่ละตัวดูตัวนี้ลงไปละตัวนี้หน่อยลงไปแล้วพี่น้องเธอสิได้แต่ละคลิปโทรศัพท์พังเครื่องหนึ่งละคลิปวิดีโออยู่ในหันเครื่องไอโฟนสายบ้านยังบ่ได้ยังเลยรอซ่อมอยู่พี่น้องเอ้ยเอาซัมซุงใส่ก่อนซัมซุงนี่รุ่นเก่าละใส่มาหลายปีละก็หวังว่าถ้าภาพบ่ชัดหรือว่าอิหยังบ่ดีก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยทุกคน Cutting the cap. I hope have the fish. ดูงมปลาก่อนพี่น้องเขามีปลามีกระปูอ่ะมีกระปูมันเอกแม่งโอ้ยกระปูมีก่อนพี่น้องเลยเด้ได้ตัวหนึ่งละมีอยู่มันแอบอยู่ในน้ำมันขุ่นเท่ากับมองไปเห็นพี่น้องน้ำมันขุ่นน้ำขุ่นหน้ามูโอ้ปลาว่ะปลาเยอะแยะพี่น้องคือสิมุ้ยปิ่งเนาะ <laughs> กระเสียวอยู่ดิพี่น้องเขามีปิ่งบริยานตานาขี้กระเดียมไปพี่น้องไปเบิ่งต่อพี่น้องมึงเขียดแต่หน้าเขียดแต่หน้าคือเขียดขายาวพี่น้องเบิ่งดูปะพี่น้องเห็นบ่พวกเจ้าเห็นบ่บ่โอ้ดูดูไปละไปพุ่นละไปพุ่นละไปละพี่น้องเจ้าเห็นบ่ขึ้นไปแล้วงูเริ่มทายไกลๆพวกเจ้าเบิ่งน้องงูได้แล้วมึงดูนี่โอ้ได้หอดป่าพร้อมพี่น้องคนในป่าพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ของสาวไทยบ้านได้ทำเนี่ยสาวไทยบ้านอันนี้ของมูอันนี้ของแฟนมูพูดอะก็ได้กันอยู่คลิปนี้พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในเด้อแนมกันมามาจันไตอีกระปูกันพูดอะนี่ของสาวไทยบ้านได้อยู่ดอกกระปุกนึงไม่ได้อยู่ละนึงเกือบสามสิบ
นั่งไข่นั่งแตก
มือไตออกแน่กับบรูเนาะได้ไข่พร้อมมูได้ไข่พร้อมไข่ไก่มันเหียอันนี้ของพ่อเซียว
ไข่นกว่า
ตัวบักเอฟเลยได้ปลาเข็งด้วยปลาเข็งแม่สาวไทยบ้านจะปลาคอได้สองตัวแต่ปล่อยลงสามหมูละว่าเอาพี่น้องมันหลายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แคมคลิปต่อไปโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกับพังเครื่องนี้ถ้าบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเด้อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะชีวิตบ้านๆอย่างนี้หาอยู่หากินน้ำทงน้ำหน้านะพี่น้อง Thank you for watching, guys. We have the cut the pick up the crab and we got the some fish also.
See you next time. Thank you so much for supporting and all the comments. See you next time. Bye bye. Bye bye พี่น้อง Bye bye. Bye bye นะเพื่อน Bye bye ด้วย Bye bye. <laughs>